พี่น้องอสสอสมที่เคารพครับ พี่น้องครับมีข่าวดีนะครับจากบุญเติม บุญเติมมีข่าวดีถึงพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศเลยนะครับ พี่น้องครับ ข่าวดีนั้นก็คือ บุญเติมนะครับจะออกโปรโมชั่นใหม่ สินเชื่อโทรศัพท์มือถือนะครับ พี่น้องอยากได้โทรศัพท์แบบไหนครับ อยากได้โทรศัพท์รุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร และพี่น้องอยากได้เครดิตแบบไหนครับ สินเชื่อแบบไหนจะส่งเท่าไหร่นะครับ กี่งวด งวดละกี่บาท พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์นะฮะให้คำแนะนำไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่บุญเติมนะครับ ก็จะมาอ่านคอมเมนต์และก็เก็บข้อมูลของท่าน ไปออกโปรโมชั่นใหม่นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้มีโทรศัพท์มือถือไว้ใช้กัน เอาไว้ส่งรายงานนะครับเอาไว้รายงานในแอป Smart อสมนะครับ รายงานอสม1ได้ทำได้รวดเร็วนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับท่านที่โทรศัพท์ยังมีประสิทธิภาพยังไม่เพียงพอ หรือว่ายังช้าอยู่นะครับ ก็ใช้บริการสินเชื่อบุญเติมโปรโมชั่น โทรศัพท์มือถือสำหรับอสสอสมนะครับ ติดตามนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บุญเติมจะมาเก็บคำแนะนำของท่านไปพัฒนา และก็ไปออกโปรโมชั่นโทรศัพท์มือถือให้กับพี่น้องอสสอสมต่อไปนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ พี่น้องครับสำหรับวันนี้หมอชาติมีข่าวดีสำหรับพี่น้องมีเรื่องเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ